ไก่ย่างถูกเผา
เจ้าจะโดนไอ้เหี้ยเจ้าจะโดนไม่เสียบก่อน
เจ้าจะโดนไม่เฉียบ
อ่ะไก่ย่างถูกเผาเจ้าโดนไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาขวาที่ตูดขวาขวา
เจ้าตัวไม่เรียบ เรียบตูดซ้าย เรียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ร้อนจริงๆ ร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริงร้อน
ที่ไหน
นี่เป็นไงย่าง
ลูกนอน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 
ไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างถูกเผา
เสียบ
อาภิชาติมาไหม
มาครับ
เอานี่นักร้องนี่ไม่ได้ฟังเพลงเลยเนี่ย
สิ้นแสงดาวดูเอาเล่าร้อง จากสมกงลุ่มน้ำแม่กลอง ที่ดัง ของน้องในไกล แวว รถไฟ แสนอะไร สมุทรสงคราม ถ้าอยากฟังต่อนะครับ ไปหาอัลบั้มแล้วก็ ฟังได้เองนะครับ มีทั้งเทปคาสเซ็ตซีดีแล้วก็แผ่นเสียงนะครับ
ไปเลย
ขอบพระคุณครับ
ไก่ย่าง ย่างนี่
อันนี้เทศเหรอเทศเหรอ อันนี้เป็นพระมาก่อนเหรอ ฮะเคยบวชเปล่า
อะไรครับ ก็
บวชกี่พรรษาแล้ว
เสียง
แค่พรรษาเดียวครับ
บวชพรรษาเดียว
ก็
ไม่เสียวเลย
ผ่านแค่นวกะ
อันนี้เป็นไรเนี่ยนะ
เสียบตัวก็ไก่ย่างถูก ร้อนร้อน ร้อน
อารมณ์ดีพิเศษเลยฮะวันนี้สมจิตอารมณ์ดีไหม
อารมณ์ดี
อารมณ์ไม่ดีไหมวันนี้อารมณ์ดีเนาะ
ก็เรื่อยๆครับ
โอ้
เขาอารมณ์
ดูดิ
นี่นะ
แบบ
อารมณ์ดีมากเลยวันนี้ ทุกวันนี้ ร้องไห้โวยวายใช่ไหม
ก็มีบ้าง
เออ แต่วันนี้อารมณ์ดีนะ
วันนี้ก็อารมณ์ดี
โอ้อารมณ์ดีจัดนะดูดิ
จะเต้นทั้งวัน
โอ้
ตัว นี่ก็ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างเมื่อกี้แล้วไก่ย่างถูกเผาแล้วก็
อ่า อ่า
ร้าน เพลง แมงตุ้งตุ้งอะไรวะ
อันนี้แฟนใหม่เหรอนี่แฟนใหม่สมจิตเหรอ
แมงตะลุงตะลุงอะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เขาเซลเป็นไก่ย่าง
เป็น
<laughs> เออ
รุ่นลูก
<laughs>
รุ่นลูกรุ่นหลาน
ดูดิ วันนี้เขาอารมณ์ดีมากเลยวันนี้ อ่าฮะ
สมจิตที่เขายังโสด
เออ โอ้สมจิตยังโสดสาวโสด
สาวโสด
รถตุกตุก
เออ
กระเข็นกระตุกแต่มึงก็ต้องพอ
ตู้ไก่ย่างหรือเปล่า
เมื่อวันก่อนเขา
สาวโสดรอเดินไม่รอ
เมื่อวันก่อนมีคนเล่าให้ฟังโอ้โหสมจิตเนี่ย
มา
แบบ
จะพูดจะ
เส้นเสียเลยโวยวายร้องไห้โอ้โห ผิดกันกับวันนี้เลยนะ
ครับผิดกันเลย
ฮะ วันนี้อารมณ์ดีมากเลย
ครับ
เมื่อ2 วันก่อนโอ้โห ร้องไห้โวยวาย
ตอนที่เจ็บนะเจ็บนะเอาไปงี้
เมื่อวานก็เหมือน
แล้วแต่ ละเอียดลึกซึ้งอารมณ์ของผู้หญิง
เจ็บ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 
โอ้โห วันนี้อารมณ์ดีมากเลยสมจิตเนี่ย
เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ จะไปเจ็บตัวเองได้ไงน้องไปเจ็บเจ็บ อย่างนี้อย่างเจ็บ
เออ ผิดกับเมื่อวานนะ
ครับ
โวยวายร้องไห้โอ้โห วันนี้อารมณ์ดีจัด
เอาเพลงอะไร
นะ
ไปย่างดูก่อน
โอตลาดัมมา
ได้เปล่า
รถจุกจุกมัน
ชอบร้องเพลงอ่า
หอม เอ่ย หอมดอกกฐิน
รวยละลิน
รวยละลินเขากิน กองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเถา ย่านาง มองเห็นบัว ตลาง ลอยปลิงริมบึง อยากจะเด็ดมาดอม
อย่างเงี้ยตัว
หอมหน่อ
เรา
อืม
หอมเหยื่อ
ย
ไอ้ยังกูต่อ
ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลง
ร้องเพลงนะมึง
เอาไอ้กู
ผู้พึ่ง แปลงได้จะบินไปคลึง เขาเจ้าบัวตูมบัวบาน โอ้ว่าช่อ นกยุง แววเสียงเพลงมนต์รักลูกทุ่ง น้ำหอมน้ำปรุงที่แก้มนงคลาน
ถูกต้อง
อื
ที่แม่มีอยากกันตุ้นหนึ่งกิน
ม
ตึ๊ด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 
สามวัน ไอ้พี่เจ๋พี่นะ ถามว่าถามเวลาทำเทปทำไมชอบเดินอย่างนี้ ไม่เห็นหน้าก็เดิน
สมจิตพ่อไหมเมื่อกี้พ่อไหม
พอ
หนึ่งคน
เพราะ
ไม่ได้
ทิ้งเราให้ตาย
อ้าวมาอีกแล้วนักร้องมาอีกแล้ว
อีกคนให้
ไอ้เมื่อกี้ให้เขาไปแล้วอ่ะ
ลมหายใจ
โอ้บ้านหมอปลานักร้องเยอะนะ
ให้หลวงพ่อไปแล้วน่ะ
อามาริ
เอาร้องยังไม่จบเลย
อามแล้วก็
หนึ่งคนทิ้งเราให้ตายอีกคนให้ลมหายใจ
ลงนะ
อะไรต่อวะ
<laughs>
คอยมาเจ้าเชื่อใจบอกตาลเอา
ทางรักต้องจบลงเช่นไร ยังไม่รู้หัวใจ ตัวเอง
กับตอนนี้
โอ้โฮนักร้องหน้าตาย <laughs> ร้องแบบไม่มีความรู้สึกอะไรเลย <laughs> ร้องแบบหน้าขึงขังมากเลย โอ้โฮ ไหนนักร้องอีกคนหนึ่ง
ไม่อยากเสียใครสักคน แต่วันนี้ต้องตัดสินใจ
อา อา
จดความรักจะจบลงเช่นไร
อืม
ก็ยังไม่รู้ว่าใจ
โอ้โฮ
ใจตัวเอง
โอ้โฮ <laughs>
คน
ตัวเอง
คอควาย
อือ
กล้วยไหนนะ
โอ้โฮนึกได้คำไหนร้องคำนั้น
ย่างดีกว่า
<laughs>
เอาแบบได้แบบได้
ไก่ย่าง ย่างสู่เขาเจ้า
เนี่ยๆๆๆๆโอ้โฮมีแต่นักร้องทั้งนั้นเลยเนี่ย
ย่าง
โอ้โฮ
ย่าง ร้อนจริงๆ ไปเลยแล้ว
ถอดเสื้อ ถอดเสื้อเสื้อยาวเดี๋ยวนี้
ไอ้ไม่ได้เชือกขาด
วันนี้อารมณ์ดีครับสมจิตอารมณ์ดีครับ
เหมือนนะ
เราเต้นย่างสู่เขาไม่พอมันต้องไปเสียบสูง โดนไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบร้อนจริงๆร้อนร้อนก็ร้อนร้อน
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ไก่ย่าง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 
จะย่างถูกเผา
เจ้าโดนไม่เสียบเสียบตูดซ้าย
เจ้าเดิน เสียบตูดซ้าย
เพลงเพลงสตริงของเราอ่ะ
อ่า
ที่ออกเทปเว้ย คนที่แพ้
คนอะไร
หลง คนที่แพ้ได้แต่ อะไรวะ คนนี้จำไม่ได้อะ คนที่แพ้ก็แค่ดูแลตัวเองให้ไว้ นะ เจ็บแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์มอ่อมอิ๋วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ